รีวิวบ้านหรูราคา 61 ล้านบาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ได้ห้องโถงขนาดใหญ่นะฮะ floor to ceiling เนี่ยสูงถึง 4.5 เมตรครับ ได้บรรยากาศแบบรีสอร์ทนะครับ มีการจัดสวนแล้วก็วางต้นไม้ฟอร์มสวย บอกเลยว่าต้นไม้ตรงนี้เนี่ยต้นละหลายแสนครับ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ในสวนพร้อมโซน pavilion นะครับทำกิจกรรม outdoor ได้เต็มที่ จะจัดปาร์ตี้เนี่ยก็ได้เลยครับ ได้ช่องแสงจัดเต็มกระจกบานใหญ่แบบเลื่อนได้นะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยเชื่อมภายนอกภายในอย่างไร้รอยต่อเลย และนี่คือ Botanica MontAzure บ้านเดี่ยวสุดหรู modern luxury จากโบทานิก้าโครงการนี้ตั้งอยู่บนอาณาจักรไลฟ์สไตล์มอนเอชัวริมหาดกำมะลาขนาดกว่า 454 ไร่ครับ ถือว่าเป็นโซนหรู A class ของภูเก็ตเลยก็ว่าได้ รายล้อมไปด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์มากมาย โรงแรมอินเตอร์คอนคาเฟ่เดอะมา333 at the beach ตัววิลล่าเนี่ยรายล้อมด้วยภูเขา และเป็นพื้นที่สูงนะครับ หลายหลังเนี่ยมองไปเห็นทะเลได้อีกด้วย ที่ดินขนาดใหญ่จะเต็ม 228 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 580 ตารางเมตรครับ แบ่งเป็นโซน indoor และ outdoor เนี่ยอย่างละ 290 ตารางเมตรโบทานิก้ามอนเอชัวถือว่าเป็นโครงการ flagship ของโบทานิก้าลักชัวรี่ภูเก็ตที่ร่วมกับทางมอนเอชัวนักพัฒนาชั้นนำที่ทำโครงการมามากกว่า 50,000 ล้านบาท ตั้งอยู่บนสุดยอดทำเลที่หาไม่ได้อีกแล้วในหาดกำมะลา โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38 ล้านบาทครับ หากสนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์ทางโครงการได้เลยครับ